สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเรานะคะใน EP สอง นะคะในคอนเทนต์ชื่อว่าวางแผนอนาคตชีวิตกันยังไงนะคะดิค่ะดิฉันชื่อนายกฤษราสิงห์การค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอติมาโอสถศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวนภพร กันหารินค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่าการวางแผนอนาคตในชีวิตของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าการวางแผนอนาคตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะวางแผนแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับตัวดิฉันนะคะ การวางแผนอนาคตของดิฉันนะคะ คือเรียนจบจากที่นี่นะคะ ระดับชั้นปวชสามค่ะ ก็มีการวางแผนว่าจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ในสาขาวิชาการตลาดเช่นกันค่ะ เพื่อที่จะเป็นนักขายอย่างที่ตัวเองคาดฝันไว้นะคะ แล้วก็เป็นนักขายเสร็จนะคะ ก็เก็บเงินค่ะ เก็บเงินสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ แล้วก็ทำบ้านทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่คุณแพมนะคะ วางแผนกันยังไงคะ
ดิฉันนะคะคิดว่าจะไปต่อที่วิทยาลัยภาคตะวันออกนะคะอยู่ที่ชลบุรีเป็นเรียนแค่วันอาทิตย์ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเรียนด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนแค่วันอาทิตย์มันก็จะเป็นภาคทวิภาคีแล้วก็เราก็ฝึกงานที่เราทำงานนั่นแหละค่ะค่ะ
ค่ะ คิดว่าจะทำงานอะไรคะที่นู่น
คิดว่าก็จะทำงานน่าจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหางานก่อนพวกเป็นงานบริการการขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรียนสายนี้มาใช่ไหมคะเราก็ต้องไปทำงานที่สายนั้นแต่ว่าเราต้องหางานที่เรามีเวลาทำงานด้วยนะคะทำงานประมาณสักทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้ววันเสาร์ก็หยุดพักผ่อนแล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปเรียนค่ะ
คิดว่าตัวเองจะไหวกับการทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยไหมคะ
คิดว่าน่าจะไหวนะคะเราเราต้องมีเวลาแล้วก็แบ่งเวลาให้มันออกแต่ว่าต้องขยันอ่านหนังสือเยอะๆเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเนื้อหาเหมือนที่เราเรียนที่ตอนนี้ก็คือเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ว่าเราไปทำงานก็คือได้เรียนแค่วันเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสร้างรายได้
มันจะมี ใช่ค่ะ
แล้วคุณนุ่นเป็นยังไงล่ะคะ การวางแผนของคุณนุ่นค่ะ
คือก็จะต่อปวสนะคะ
ต่อปวสที่ไหนคะ
อาชี อาชีวะค่ะการตลาดพอจบมาก็จะไปทำงานเป็นนักธุรกิจขายหรือไม่ก็เป็นเซลล์ขายของนี่แหละค่ะและพอได้พอเราได้เงินเยอะเราก็จะแบบเออเราเก็บตังค์เราจะไปเปิดเป็นเป็นของธุรกิจของตัวเองแต่ครอบครัวก็มีธุรกิจรองรับไว้อยู่นะคะก็คือการขายของที่ตลาดค่ะก็คือแบบ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพ่อแม่วางแผนไว้นะคะว่าถ้าลูกถ้าลูกเหนื่อยก็กลับมาขายของที่บ้านหรือ มาทำธุรกิจเองแบบนี้อะค่ะ
คิดว่าจะเรียนจบไหมคะ
จบค่ะสองปีขนาดสามปียังจบยังพากันมาได้ขนาดนี้ก็ต้องสองปีก็
สองปี
ใช่ค่ะพวกเรามันการตลาดมันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ต้องสู้ค่ะ
ใช่ค่ะการตลาด
ค่ะโอเค
เก่งทุกอย่าง
ปัง
number one ค่ะ
เลยค่ะ อันนี้ยังคิดว่าตัวเองเลือกทางถูกนะคะที่ที่มาสมัครตั้งแต่ชหนึ่งอ่ะไม่มีใครแนะนำแนวทางอะไรเลยทีแรกจะเรียนสายสามัญนะคะแต่แม่คงบอกว่าเออสมัยนี้มันต้องทำงานก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะเพราะว่าพอเรียนสายอาชีพเนี่ยก็จะได้ทั้งเรียนทั้งประสบการณ์ไปด้วยเลยในตัวนะคะคุ้มค่ามากๆค่ะกับการเรียนสายอาชีพค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะคุณกาย มี
กุสุมาค่ะ
สอบถามกันได้นะคะเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตกันยังไงจะได้ช่วยกันคอมเมนต์ว่าที่คิดมาเนี่ยอะไรเป็นยังไงถูกทางไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคอมเมนต์
และทางครอบครัว พวกคุณเป็นยังไงบ้างคะแบบแกแนะนำหรือสนับสนุนไหมคะ
โอ้ยส่วนมากนะคะก็จะอยู่กับตากับยายก็จะพวกที่แนะนำแนวทางอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อนข้างไม่ค่อยมีนะคะพ่อแม่ก็
อืม
อยู่คนละบ้านอยู่คนละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแกก็ทำงานค่ะ
แล้วคุณนนท์ล่ะคะ
ค่ะส่วนดิฉันนะคะพ่อแม่ก็คอยสนับสนุน support ค่ะขอแค่เป็นคนดีตั้งใจเรียนเรียนให้จบค่ะคุณแม่ก็จะสนับสนุนทางนี้เต็มที่ค่ะ
อะไรนะคะคุณกายอยากเรียนเอ้ยอยากเรียนอะไรกันต่อ
เรียนการตลาดเนี่ยนะคะคุณกุสุมาค่ะ เพราะว่าเราเรียนสายมาทางด้านนี้นะคะก็คงจะไม่ทิ้งการตลาดอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณหัวใจจากคุณกายนะคะกดเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
ใครจะไปเรียนต่อไหนกันบ้าง
จะเรียนต่อที่นี่ค่ะปวสสองปีจบแล้วก็จะไปทำงานหารายได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเรียนแค่วันอาทิตย์หรือว่าไม่ก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ทำงานค่ะ
ค่ะส่วนดิฉันก็จะไปเรียน มหาวิทยาลัยค่ะราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
มีเพื่อนไปด้วยไหมคะหรือว่า
มีค่ะห้องเรามีเอ่อ
เยอะไหมคะ
ส่ง
เอชนาพรใช่ไหม
ชนาพรค่ะมีชนาพรไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรียนการตลาดเหมือนกันค่ะ
เรียนเรียนอะไร แล้วคุณนุ่นล่ะคะจะต่ออยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ต่อที่นี่ค่ะแต่แต่ถ้าไม่รู้ว่าถ้าเรียนจบแล้วจะไม่รู้ถ้าอยากเรียนต่อก็จะต่ออีกค่ะก็จะไปเรียนที่อื่นค่ะ
แล้ว พี่คุณนุ่นนี่เรียนสาขาอะไรคะที่จบไปเมื่อปีปีเมื่อกี้
เป็น ไกด์ แนะนำเที่ยวอะค่ะเป็นไกด์ท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อแล้ว พี่ของคุณนุ่นมีการวางแผนอนาคตยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ช่วงโควิดค่ะหางานยากค่ะตรงนี้ทำงานที่ทำได้เลยค่ะ
อืม
คุณพี่ของคุณนุ่นก็เพิ่งเรียนจบไปใช่ไหมคะ
สั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่ไหนคะ
มหาเออ มหาลัยมอุบลนะคะ
ทำไม ทำไมถึงเรียนการตลาดครับจากคำถามจาก
คุณกายนะคะขอบคุณคำถามนะคะ
ผู้ชมทาง
สวัสดีค่ะคุณพิทวัฒน์นะคะเออยังไม่ตอบคอมเมนต์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามาตอบคอมเมนต์กันก่อน
ทำไมถึงอยากถึงทำไมถึงเรียนการตลาดใช่ไหมคะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดเยอะพูดมากอะไรประมาณนี้นะคะก็ใช่ค่ะก็คงคิดว่า
เป็นคนพูดเก่งนะคะอยู่ด้วยแล้วไม่เหงา
มันคงจะเหมาะกับเราเพราะว่าที่เรามาเรียนสายนี้ก็คือต้องพูดอย่างเดียวเราต้องเป็นคนที่กล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหงาว่าอยู่ด้วยกับมัน ใครชื่อแบงค์เหรอเอ่ย
คุณแบงค์หลองนะคะ
วันนี้
วันไหนที่ไม่เป็นวันไหนที่ไม่ไปตะวันแดงครับ
อ๋อ เราไม่มีเรื่องเหตุการณ์แบบนั้นนะคะไม่มีค่ะ
อ๋อ ไม่มีค่ะก็คือ มีแต่แค่ว่าจะไปเปิดธุรกิจเหมือนตะวันแดงค่ะถ้าแบบเรียนจบไป
คุณกายอย่านอกเรื่องได้ไหมคะ
เซฟคำถามหน่อยค่ะ
อ๋อแฟนใครเหรอนะชื่อ
อย่าใครชื่อนี้
ไม่มีนะคะไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อันนั้นก็คือน่าจะเป็นพี่ชายแหละค่ะที่แกแนะนำแนวทางให้อะไรเงี้ย
พี่ชายค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่จะไปเรียนอยู่ที่ชลบุรีก็เผื่อได้ไปอยู่กับพี่อะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวเป็นคนพูดมากคิดว่าเป็นข้อด้อย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะไม่เลย
ได้ยินนะคะได้ยินนะคะ
ได้ยินเสียงอยู่นะคะ
มีใครสงสัยอะไรถามอีกไหมคะถ้าเป็น อี พี หน้าของเราน่าจะเป็นวันไหนล่ะคะยังไม่ได้บอก เอฟ ซี เลยว่าจะกลับมาอีกวันไหน
วันอังคารน่าจะวันอังคารนะคะ
วันอังคารอังคารหน้าใช่ไหมคะช่วงประมาณไหนคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงประมาณเวลาเท่าไหร่คะ
ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
ถึงเที่ยงนะคะ
ค่ะเป็นการไลฟ์สด อี พี สาม ค่ะแต่
ค่ะ
เรายังจะไม่บอกคอนเทนต์นะคะว่าเราจะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไร
ต้องรอ
เป็น
ต้องรอ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์
ลุ้น
คะ
ค่ะรอชมค่ะ
ลุ้นกันว่าจะ สนุกขนาดไหนน่าติดตามขนาดไหนขนาด
ต้องติดตามนะคะ
อีพี นี้คนดูเยอะขนาดนี้ถ้า อี พี หน้าคนก็ต้องเพิ่มเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องติดตามกันนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมติดตาม อี พี สาม ของพวกเรานะคะว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะอย่าลืมติดตาม
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ